โอเคครับสวัสดีท่านผู้ช่ำชองทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผม BNK31 GAMER นะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยต่อเนื่องจากคลิปก่อนนะครับที่ผมเนี่ยได้ออกมาชี้แจงเกี่ยวกับการดาวน์โหลด PUBG NEW STATE ที่ออกมาให้เล่นในเวอร์ชั่นแบบทดลองนะครับซึ่งสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูเนี่ยก็สามารถย้อนกลับไปดูได้เลยนะครับก็สำหรับคลิปก่อนเนี่ยผมได้ระบุช่วงท้ายคลิปไว้นะครับว่าถ้าใครที่ต้องการจะดาวน์โหลดมาลองเล่นในตอนนี้เนี่ยคือไม่ทันแล้วนะครับส่วนสาเหตุจะเป็นอะไรเนี่ยก็สามารถย้อนกลับไปดูได้เลยแต่ว่ายังมีผู้เล่นบางส่วนนะครับเป็นส่วนน้อยนะครับเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยคลิปผมก็ไม่ค่อยมีคนคอมเมนต์อยู่แล้วนะครับมีบางส่วนที่ยังคงต้องการที่จะทดสอบหรือว่าทดลองดาวน์โหลดดูนะครับเผื่อฟลุกประมาณนั้นนะครับและผมเนี่ยก็เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบแบบขัดใจคนดูสักเท่าไหร่นะครับผมก็เลยจะมาสอนดาวน์โหลดในคลิปนี้นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะอันดับแรกนะครับทุกคนต้องไปโหลดแอป TapTap นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปนะครับซึ่งหน้าตาเว็บที่เราจะเข้าไปดาวน์โหลดเนี่ยหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับซึ่งท่านผู้ชมคนไหนเนี่ยได้กดลิงก์มาแล้วนะครับก็จะมาเจอหน้านี้นะครับส่วนวิธีการดาวน์โหลดเนี่ยทุกคนกดที่คำว่า Android ได้เลยนะครับอันนี้ทำได้เฉพาะใน Android นะครับ iOS เนี่ยยังไม่มีมานะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเรากดไปตรงคำว่า Android ได้เลยนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันจะขึ้นคำว่าดาวน์โหลดมาด้านล่างนะครับเดี๋ยวรอสักครู่นะทำไมมันยังไม่มาวะโอเคมาแล้วนะครับหลังจากที่มันเด้งขึ้นมาแบบนี้นะทุกคนกดคำว่าดาวน์โหลดได้เลยนะครับหลังจากที่เรากดดาวน์โหลดไปแล้วนะครับมันก็จะขึ้นคำว่าดาวน์โหลดแบบนี้นะครับต่อไปแล้วก็รอให้มันโหลดจนเสร็จนะครับผมไม่ได้ใช้ Wi-Fi นะครับทุกคนเพราะฉะนั้นมันจะช้านะผมจะตัดคลิปไปตอนที่มันเสร็จนะครับหลังจากที่ทำการดาวน์โหลดเสร็จนะครับทางตัว APK เนี่ยมันก็จะมาอยู่ในโฟลเดอร์ในเครื่องเรานะครับซึ่งอันที่จริงแล้วเนี่ยเมื่อเราดาวน์โหลดเสร็จนะครับมันก็จะขึ้นให้เราติดตั้งในหน้าเว็บที่เราดาวน์โหลดแอปได้เลยนะแต่ว่าอันนี้คือผมหลงกดออกจากหน้าเว็บนะครับมันก็เลยต้องมากดติดตั้งในโฟลเดอร์แทนโอเคนะครับเมื่อเราได้ตัว APK มาแล้วเนี่ยเราก็กดติดตั้งไปได้เลยนะครับซึ่งการติดตั้งไอตัวแอปนี้เนี่ยต้องใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะครับไม่นานนะรอแป๊บรอแป๊บรอฉันรอเธออยู่นะครับแต่ไม่รู้เธออยู่หนใดมาแล้วนะครับหลังจากที่มันขึ้นว่าติดตั้งแอปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนก็กดเปิดได้เลยนะขั้นตอนมันจะไม่ยุ่งยากนะครับทุกคนไปง่ายๆสบายๆเลยนะครับไม่มีอะไรต้องงงนะกดเปิดไปเลย โอเคนะครับเรากดเปิดแล้วมันก็จะมาอยู่ในหน้าของแอปนะครับผมไม่ได้ใช้ Wi-Fi นะครับไอ้ภาพตรงนี้มันก็เลยโหลดช้านิดหน่อย โอเคนะครับหลังจากที่เราเข้าแอปมาแล้วเนี่ยเราก็ไป search หา PUBG New State ได้เลยนะครับ ในแอปนี้ก็มีเกมมากมายเลยนะครับโอเคนะครับ search ไปที่ PUBG New State นะครับ หลังจากค้นหาแล้วนะครับให้ทุกคนสังเกตไอคอนที่มีไอแถบสีเขียวๆบนซ้ายมือนะครับ กดเข้ามาแล้วเนี่ยให้ทุกคนสังเกตตรงนี้นะครับสำหรับตรงนี้เนี่ยต้องขึ้นคำว่าแบบนี้เท่านั้นนะครับและหากของใครไม่ขึ้นแบบนี้นะครับให้ทุกคนคลิกเข้าไปในตรงนี้ได้เลยนะครับกดเข้าไปแล้วก็ไปเปลี่ยนให้มันเป็นคำว่าแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองกดเข้าไปให้ดูนะครับก็เข้ามาหน้านี้แล้วก็ไปกดตรงนี้นะครับสำหรับใครที่ไม่ขึ้นแบบนี้นะ และหลังจากที่เราปรับอะไรเรียบร้อยนะครับเราก็กดที่คำว่าลองได้เลยนะครับ หลังจากที่เรากดลองไปแล้วนะครับมันก็จะขึ้นข้อมูลต่างๆที่ให้เราเนี่ยกดอนุญาตนะครับ และสำหรับใครนะครับที่กดดาวน์โหลดไปแล้วเนี่ยมันขึ้นคำว่าแบบนี้นะครับทุกคนต้องได้ไปดาวน์โหลดตัวแท็บใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งการดาวน์โหลดใหม่ในครั้งนี้เนี่ยให้ทุกคนกดไปที่มุมบนนะครับคือมันเป็นมุมโปรไฟล์นะ บนขวามือตามนิ้วที่ผมชี้เลยนะครับกดเข้าไปแล้วก็ไปที่ตั้งค่านะครับ โอเคนะเข้ามาแล้วก็ไปที่ตั้งค่านะครับแล้วก็ให้ทุกคนสังเกตคำว่าเข้าร่วมทดสอบแท็บนะครับอันนี้ผมกดผิดนะ เดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูนะครับเข้าร่วมทดสอบแท็บนะครับตรงนี้เองครับกดเข้าไปได้เลยนะ หลังจากกดเข้ามาแล้วนะครับให้ทุกคนกดดาวน์โหลดแท็บเวอร์ชันทดลองนะครับ โอเคครับกดไปเลยแล้วมันก็จะขึ้นคำว่าเริ่มดาวน์โหลดแท็บเวอร์ชันทดลองนะครับ หลังจากนั้นก็รอจนกว่ามันดาวน์โหลดเสร็จนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ โอเคนะครับหลังจากที่เราเนี่ยดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับมันก็จะขึ้นแบบนี้นะเราก็ไปกดติดตั้งใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคนะครับมาตรงนี้ก็กดติดตั้งเหมือนเดิมเลยนะครับแล้วก็เข้าไปอนุญาตสำหรับใครที่ยังไม่ได้เปิดอนุญาตนะครับ พอเปิดอนุญาตแล้วเนี่ยทางตัวแอปมันก็จะติดตั้งได้นะครับ กดติดตั้งไปแล้วก็รอเหมือนเดิมนะครับก็ใช้เวลาพอๆกับการติดตั้งในรอบแรกนะ มันก็จะใช้เวลาติดตั้งไม่นานนะครับแป๊บเดียวแป๊บเดียวนะครับไม่เกินใจแน่นอน โอเคนะครับติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยแล้วก็กดเปิดได้เลยนะครับ กดเปิดมาแล้วนะครับก็เหมือนเดิมเลยนะครับแล้วก็ไป search คำว่า PUBG New State นะครับ search คำว่า PUBG New State แล้วก็เข้าไปเหมือนเดิมเลยนะครับไปตรงแอปที่เดิมเลย ผมไม่ได้ใช้ Wi-Fi นะมันก็เลยช้าหน่อยนะครับทุกคนอย่าใจร้อนกันนะ โอเคนะครับเข้ามาแล้วนะแล้วก็เหมือนเดิมเลยนะครับทำทุกอย่างเหมือนเดิมนะปรับอะไรให้มันเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็กดไปที่คำว่าไปต่อนะครับ เดี๋ยวผมจะลองกดคำว่าไปต่อนะครับตอนนี้มัน 0% นะเดี๋ยวกดไปดู โอเคนะครับทุกคนมันไม่ขึ้นแบบเมื่อกี้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูตรงเปอร์เซ็นต์นะครับ เห็นไหมครับว่ามันเริ่มดาวน์โหลดแล้วนะครับเดี๋ยวถ้ารอจนกว่ามันจะเสร็จเนี่ยนานแน่นอนนะครับ อันนี้ผมตัดมาตอนที่มันดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็สำหรับใครที่ใช้ Wi-Fi เนี่ยก็จะรอไม่นานนะครับประมาณ20นาที พอดาวน์โหลดเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นติดตั้งนะครับแล้วก็เป็นการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับติดตั้งโดยอัตโนมัตินะครับ แล้วก็กดเปิดเข้ามาเลยนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา หลังจากนั้นเราก็จะได้เห็นหน้าตาของตัวเกมแล้วนะครับเป็นแบบนี้นะครับทุกคน และนี่ก็จะเป็นจุดสิ้นสุดสำหรับการดาวน์โหลดนะครับเพราะว่ามันจะเข้าไปต่อไม่ได้แล้วนะเนื่องจากว่าเราเนี่ยไม่ได้ลงทะเบียนล่วงหน้านะครับแล้วก็ไม่มี Gmail ที่เราเนี่ยไปลงทะเบียนไว้นะครับ คือสำหรับ Gmail ไหนเนี่ยที่ไปลงทะเบียนล่วงหน้านะครับมันก็จะมีช่องขึ้นมาให้เราใส่ Gmail เพื่อเข้าไปเล่นทดลองนะครับแต่ว่าผมเนี่ยไม่ได้ไปลงทะเบียนลองเล่นนะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะสิ้นสุดประมาณนี้เลยนะครับไม่ได้ไปต่อ ไหนๆก็มาถึงตรงนี้แล้วนะครับเดี๋ยวผมรอจนกว่ามันจะขึ้นหน้าไอ้ตัวเกมมาเลยดีกว่านะครับก็ใช้เวลาดาวน์โหลด สักระยะหนึ่งนะครับแต่ว่าไม่นานแน่นอนนะครับ โอเคนะครับทุกคนอันนี้ก็จะเป็นหน้าตาสุดท้ายของตัวเกมนะครับเพราะว่าเราเนี่ยไม่ได้ลงทะเบียนล่วงหน้านะครับ มันก็จะมาถึงแค่ตรงนี้นะครับเราก็ไปต่อไม่ได้แล้วนะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปการสอนดาวน์โหลดนะครับซึ่งทุกคนก็คงรู้อยู่แล้วว่าดาวน์โหลดมามันก็เล่นไม่ได้นะครับ แต่ก็ถือว่าฝึกไว้นะครับเผื่อว่าครั้งหน้าเนี่ยมันมาให้ทดลองเล่นอีกนะครับทุกคนก็เอาไว้ลงทะเบียนล่วงหน้ากันนะครับและก็เป้าหมายหลักๆสำหรับคลิปนี้นะครับก็คือผมมาทำตามคำขอนะครับเพราะว่าผมไม่ค่อยจะอยากขัดใจคนดูสักเท่าไหร่นะครับ โอเคนะครับยังไงก็ตามก็ฝากทุกท่านนะครับกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่อง BNK31 GAMER กันด้วยนะครับ และก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้นะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยสวัสดีครับ